สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตสวนให้ดูอีกแล้วนะคะ มาชมนะคะ แปลงสามไร่นี่เป็นแปลงที่ปลูกต้นมะพร้าวก่อนนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวานนะคะ แล้วก็เราก็มาปลูกอ่ามะยงชิดแซมนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นสวนมะพร้าวประมาณสามไร่นะคะ ก็คิดว่าพอต้นมะยงชิดโตขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แบบตอนนี้เราต้องการต้นมะพร้าวนะคะ เป็น เป็นที่กำบังร่มให้กับต้นมะยงชิดนะคะ ถ้าต้นมะยงชิดเติบโตขึ้นมากกว่านี้ เราก็จะเอาต้นมะพร้าวออกนะคะ ก็เสียดายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในสวนสวนหนึ่งเราควรจะปลูก ปลูก พืชประเภทเดียวกันนะคะ เพื่อปริมาณของ อ่า สินค้านะคะ ผลิตผลที่ออกมามันจะเยอะนะคะ ผู้ พ่อค้าแม่ค้าเขาต้องการสินค้าประเภทเดียวกันแล้วก็เยอะๆนะคะ เขาถึงจะมา มาซื้อเราถึงสวนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็รอให้ต้นมะยงชิด สามไร่นี้นะคะ ให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ ก็คงจะตัดต้นมะพร้าวออกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูลุงเสืออีกทีนะคะ เพราะว่ามันอีกหลายปีนะคะ กว่าต้นมะยงชิดจะโตกว่านี้นะคะ นี่ก็เพิ่งลงได้ปีเดียวนะคะ ถึงปีหรือยังไม่รู้นะคะ เพิ่งจะลงนะคะ คิดไปคิดมาลุงเสือบอกว่า เออ น่าจะเอามะพร้าวออกนะคะ ก็เลยเอามะยงชิดมาปลูกแซมๆไว้นะคะ ตอนนั้นเป็นแปลงสามไร่เสร็จไปแล้วนะคะ ตัดหญ้าด้วยนะคะ ตัดหญ้าเลี่ยมเลย อันนี้มาแปลงเจ็ดไร่บ้างนะคะ มาดูว่าเจ็ดไร่นี้เป็นยังไงนะคะ ตัดไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ขึ้นอีกแล้วนะคะ ลุงเสือก็จะจัดการตัดอีกทีนะคะ มันเป็นหญ้าแห้วหมูนะ ใช่ไหม ถ้าป้าดาคิดว่านะ เป็น เป็นที่มันเป็นต้นนุ่มๆนะคะ สูงๆ แต่ว่ามันตัดยากมากนะคะ ต้นแห้วหมูเนี่ยนะคะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ป้าดาเรียกผิดไหมนะคะ นี่ลุงเสือมาบอกว่าตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะ ขึ้นอีกแล้วนะ ว่างไม่ได้ ว่างลุงเสือก็จะ อ่า ตัดนะ น่าจะแต่งกิ่งมะยงชิดเสร็จแล้วมั้ง ป้าดาก็ลืมถามนะคะ <laughs> ลืมถาม ป้าดาเจ็บคอนะคะเนี่ย ไอแล้วก็เจ็บคอ เสียง เสียงป้าดามันก็เริ่มจะแหบๆ แล้วก็ เอ่อ เหมือน <coughs> จริงๆแล้วก็ต้องกระแอมตลอดนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าแบบนี้นะคะ เจ็บคอนะคะ เจ็บคอมากเลย แล้วก็ไอมีเสลดนะคะ ป้าดาก็เลยคงจะต้องกักตัวเองก่อนนะคะ ไม่แน่ใจตัวเองแล้วนะคะ ก็เริ่มกินฟ้าทะลายโจรนะคะ อ่า มื้อละสามเม็ด สามเวลา สี่เวลานะคะ ก่อนนอนด้วยนะคะ เพราะว่าเวลานอนจะหายใจไม่ค่อย ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็เลย เริ่มกินฟ้าทะลายโจรนะคะ แล้วก็ตอนแรกกินน้ำขิงกระชายนะคะ น้ำกระชาย แต่ตอนนี้หยุดก่อนนะคะ ก็จะต้มแบบสูดดมแล้วนะคะ สูดดมอีกทีนะคะ มันรู้สึกเจ็บคอมากนะคะ ก็จะดูแลตัวเองก่อนนะคะ ยังไม่ได้ไปนะคะ ทีแรกว่าจะไปวันนี้นะ แต่รู้สึกว่าตัวเอง <coughs> เป็นมาสามวันแล้วนะคะ เป็นมาสามวันเนาะ ก็วันนี้ก็ตอนนี้ไม่ออกไปไหนก็อยู่ที่บ้านนะคะ ทำต้มข้าวต้มนะคะ ต้มไข่กินเนาะ โอ้เจ็ดไร่นี้ลุงเสือตัดเสร็จไปครึ่งนึงแล้วนะ อีกครึ่งนึงยังไม่เสร็จนะ เนาะ ลำบากเหมือนกันเนาะ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ออกไปไหนหน่อยก็หวาดระแวงนะคะ จริงๆอะโรคหวาดระแวงมาก มันอาจจะเป็นเพราะตอนนี้ฝนที่นี่ตกทุกวันนะคะ อากาศ อากาศนี่ทุกวัน พระดาคงไม่ได้ออกกำลังกายมั้ง <laughs> นั่งอยู่แต่ในห้องนะคะ ก็ออกไปไหนก็ขับรถเนาะ นะคะ วันนั้นก็จอดสองวัน จอดสองวันเลยไม่ออกไปไหนเลยนะ รถสตาร์ทไม่ติด <laughs> ต้องให้ลูกชายมาพ่วงเพราะลูกสาวไปทำงานนะ อ๋อ อันนี้ลุงเสือเขาตัด ตัดแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วลงมาตัดใหม่นะคะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ตัดเสร็จหมดแล้วนะคะ เร็วมาก สุดยอดนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายแล้วนะคะ เป็นภาพถ่ายว่าอันนี้คือสามไร่นะคะ ที่ปลูกมะยงชิดเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ อันนี้เป็นร่องนะคะ ลุงเสือไม่ได้ถมนะคะ ไม่ถมเพราะมันเข้าลำบากนะคะ ถ้าถมก็คือต้นมะพร้าวนี่ก็จะเสียหายหมดเลยเนาะ นะคะ ก็มันเป็นร่องที่ไม่ลึกเนาะ ลุงเสือบอกว่าต้นยังเล็กอยู่ให้มันตัดต้นมะพร้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะถมหรือว่าจะว่ายังไงก็ดูอีกทีหนึ่ง มัน มันเป็นร่อง